ค่ะ ตรงนี้เพิ่นสิเป็นคาเฟ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สามารถมานั่งดื่มกาแฟกาหยังได้กาแฟคือน้ำชาได้เนาะค่ะ แต่ว่าเรามาแต่เช้าเนาะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้มีลูกค้าหลาย ก็เลยอั่น มาเอาตะกร้านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เอาตะกร้าสิไปเก็บสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็สิแวะเบิ่งในร้านเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นมีหยังจ้า ไข่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อมีน้ำผึ้งมีอันนี้ มีหอมจ้า มีประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เอ่อ แครอท มีน้ำซอส มีพริก มีกระเทียมเนาะจ้ะ อันนี้ ตรงนี้ก็สิมีอ่า หน่อไม้ฝรั่ง มีเห็ด มีสตรอเบอรี่เนาะค่ะเพิ่นเก็บมาไว้ผู้ใดบ่อยากเก็บก็มาซื้อเอาเลยก็ได้เด้อจ้ะ ชีสมีนมเนาะจ้ะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะในร้านเพิ่นเนาะจ้ะ สิไปเก็บสตรอเบอรี่เด้อบาดนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาพ่อใหญ่มาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่แรกของปีเนาะค่ะสวนนี้เพิ่นปกติเพิ่นเคยหวานหวาน ปีนี้ก็เลยพาพ่อใหญ่มาใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสิมีสตรอเบอรี่บ่เพราะว่ามันเป็นเอ่อ
Well, we're going to start.
แล้วสตรอเบอรี่ก็ส่งเป็นตาหลายอยู่เด้พี่น้อง เนาะ
A lot of them are green still.
Yeah, they're still green. Some red here. มีอยู่ดอกมีอยู่
We'll get up here a bit more.
อ๋อพ่อใหญ่ว่าไปพุ่นอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่ามันมีหลายอยู่เด้เป็นกอกออยู่นี่ นี่ลูกใหญ่เหรอพี่น้อง ป้าโถลูกใหญ่อยู่เด้เห็นว่าก็ได้พุ่น ไม่ต้องเฮาต้องเลือกเอาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเสียเงินแพงอยู่เด้นี่กิโลละแพงอยู่เด้นี่ ใหม่ๆนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนจ้ะพี่น้อง อืมเก็บก่อนเด้อ เอาหน่วยใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ นี่ สวนนี้หวานหวานเลยพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ดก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  พาพี่น้องเบิ่งก่อน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดกอีหลี พี่น้องจ้ะ ดกเต็มอยู่พุ่นน่ะ ดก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 อีหลี เอาเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆเด้อพ่อใหญ่เด้อเจ้า เอางามๆเด้อ มันดกอยู่พี่น้องจ้ะคุณน่ะ ดกดกอยู่ หน่วยงามๆ Yep.
It's messy in here, isn't it?
Yeah, ลูก หน่วยงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าอัน คล้องๆมันน่ะมันฝนตกเมื่อวานนี่ มันละอันเป็นแฉะๆแหมพี่น้องจ้ะมันแฉะ พุ่นน่ะหลายอยู่พี่น้อง ดกดกพุ่น แต่ว่าเฮาก็สิเลือกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เฮาก็สิสวยเลือกได้แหน่จักหน่อยอยู่ โอ้ยย่างก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นอันจื้นแฉะจื้นแฉะเฉอยแฉะ You have to be very good look at them, darling. Don't pick the one is no good.
Won't do that.
Check, double check before you pick them. You have a lot of choice. พี่น้องเบิ่ง หลายหลายนะพี่น้องแค่เปิดขึ้นมาพุ่นน่ะหลายคัก พุ่น โอ้ยสตรอเบอรี่หลายพี่น้องปีนี้ก็ได้ แต่นึกว่าเพิ่นสิบ่หลายเนาะพุ่นน่ะหลายอยู่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ หลายหลาย แต่ว่าอัน ป่าเพิ่นแฉะจักหน่อยมันย่างยาก โอ้ย เก็บเอาลูกลูกกำลังพอดีล่ะจ้ะพี่น้อง ใหญ่หลายก็บ่หวานเนาะ ใหญ่หลายก็บ่หวาน น้อยหลายก็บ่แซ่บสตรอเบอรี่ไหม หลายหลาย Here แล้ว Look here.
Yes, plenty here. Oh.
อู้หลายคัก กะแห้งหลายกะแห้งเลือกเด้อพี่น้องบาดที่นี่ ปาดกองกันเอเลี่ยอยู่พี่น้องเพีย เอาหัวใจก็ได้ เอาแขนมาบังกล้องฉัน อืมเป็นน่ะ โอ้ พี่น้อง งาม หน่วยใหญ่ๆ
I'm nearly full already.
Yeah, to pick the good one. เพราะว่ามันฝนตกหมู่บ้านเนี่ยมันละเป็นอัน ตรงก้นมันละซ้ำๆหน่อยนึงล่ะพี่น้อง คันฝนบ่ตกใส่ก็สิไคอยู่ มันสิแห้งๆเนาะ แต่ว่าหมู่บ้านฝนตกว่าสิมาแต่วานนี่ มาบ่ได้ ฝนตกแหม เก็บใส่กระตานำพ่อใหญ่
Look you, fill your own up.
เยี่ยบ่เอาวิว <laughs> บ่ให้ใส่น้ำพี่น้องเอ้ยหวงฮอดตะกร้าเจ้าของบ่ให้เฮาใส่น้ำแหม่เงือดไหล อืม มันหลายอีหลีเด้อพี่น้อง
Where's your bag?
Over there. Don't worry about that. Don't don't worry about mine. ซิมเบิ่งกันนะพี่น้องหวานหวานบ่ อืม หวาน หวานจ้ะพี่น้อง เบิ่ง อืม ลูกใหญ่ๆ โอ้หวานหวาน จ้ะ แต่ลูกใหญ่ๆ อืม ปุ๊บ หลุดมือ พ่อใหญ่บ่ให้ใส่น้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวไป เอาตะกร้าเฮาเองเนาะ ขี้ถี่ไหม โอ้ยสะอ่อน มันหลาย ฮะ อืม ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง เพิ่นอยู่สูงๆสิชิมได้บ่
Loads here.
ฮะ
Loads here, look.
อือๆ Make sure you pick the good one up. พุ่นนะพี่น้อง กองกันเอเล่อยู่สตรอเบอรี่ไหม หลาย โอ้พ่อใหญ่ก็ได้หลายเติบแล้วเด้ พี่น้อง
Look at this lot. Wow.
เออ โอ้ยเด็ดจังสันว่าอันสตรอเบอรี่ข่อยก็สิได้มื้อนี้แล้ว <laughs> บีบจนบุ้ม <laughs> Very gentle with strawberry, darling. You <laughs> you not get them now. Yeah. เมื่อหน่อยๆบีบจนบุ้มเบิดพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ข่อยก็ได้ บีบเอาจนว่าสตรอเบอรี่ข่อยซ้ำเบิด Yeah, you got enough, darling. พี่น้องเราเบิ่งนะ พุ่นนะ
Look at mine. I've got some beauties.
You uh, yeah. But you have to very gentle with them. Not supposed to squeeze them when you pick it up. Just pick like that, look. Like this. Pick on this stalk here. Don't get squeeze on the strawberry. And you not get them. กระตาพ่อใหญ่ก็จะกินเบิดมื้อนี้ล่ะของเรานะ บีบจนว่า อันนั้นเบิดพี่น้อง เงือดฝรั่ง เฮ็ดบ่เป็นหลายก็ได้ พี่น้องเราเบิ่งแหน่ มาหลายงามๆแท้โอ้ยสะออน เอาลูกที่เพิ่นห้อยอยู่สูงๆนี่ มันหลายพี่น้อง มันหลายก็เลยเลือกยาก เบิ่งแหน่หลายแฮง
Oh.
เอา เอาเอาเอา ขาดพี่น้องเอ้ยบาดนี้เก็บเอาบาดนี้คักแล้วพ่อใหญ่ข่อย แฮงสิอันนั่นตึม <laughs> ตอนเก็บกระบีบปุ่มหมดแล้วตอนนี้ก็สิแฮงสิเละตึมละโอ้ยเนาะฮะเก็บเอาพ่อใหญ่เงือดไหล อ้าพี่น้องเบิ่งแหน่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายเอาไปกล้องก็ได้โอ๊ยจันบังกล้องฉันเนาะใส่ละนี่ละอ่ะ
That's me.
อ่ะเอาสละนี่นะนี่ Look this, you pick the good one like that. You pick like that.
Yeah, you all taste nice, don't worry about it.
Yeah, oh no, but we, we pick to pick the good one. อือฮึเก็บขึ้นมาเนี่ยนี่เดี๋ยวลูกอือฮึนี่เอาหน่วยงามๆสิแม่เจ้าอย่าบีบปักทุเรียนโอ้ยเจ้าอย่าบีบแห้งหลายโอ้ยพ่อใหญ่นี่แม่
That's a good one. I don't know why you turned that down. It was a good one.
<laughs> บีบสตรอเบอรี่ค่อยแตกมุนหมดแล้วพ่อใหญ่อันนี้แม่มือเพิ่นใหญ่ๆซะล่ะ
Start the week now.
Look at here, look, look at here.
Not much there.
Yeah.
Here, look.
อืมบ่บ่หลายปานนะพ่อใหญ่เราว่าบ่หลายปาน
Yeah.
น้องเบิ่งหน่อยสิบ่หลายได้จังไดอ้าถ้าพี่น้องเบิ่งมาดกได้ดกดีแท้โอ้สะออนเบิ่งพุ่นน่ะอืมงามอีหลี
Think you got enough, love.
อืมปวดเอวแล้วทั้งนั้นเพิ่นว่าพอแล้วว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า
You have to carry it without the strap, otherwise it'll break.
อืมเบิ่งดูพี่น้องโอ้หลายคักพุ่นน่ะดกคักดกแหน่ป๊าดอืมยังยังเปิดไปแฮงหลายนะพี่น้องพุ่นน่ะเฮ้ยโธ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งจ้ะพุ่นน่ะโอ้ยสะอ่อนหลายคักงามโพดโพที่แรกเห็นมานึกว่ามันสิบ่หลายปานนี้ได้พี่น้องหลายคักดกดกพ่อใหญ่ว่าพอแล้วว่าซั่นแต่ว่าบัดนี้มันเห็นงามมันก็ยังอยากได้อยู่เนาะอือๆไปเบิ่งล่ะพี่น้องงามงามว้าวพี่น้องงามคักงามแน่โอ้ Alright, we have enough now.
Yes, that's fine, I think.
We go home now when we. And thank you for the people who watching video, darling.
Thank you very much for watching this video of me eating my strawberries.
Yeah. <laughs> Thank you very much. Bye bye.
Bye bye.
สวัสดีครับ
Ready carb.
Okay, see you next video. <laughs> Bye bye. <laughs> เอาสิเมือบ้านแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ